Metat Thepnual ครับ ซัน เป็นช่างตัดผมอยู่ The Lounge Hair Salon ครับ แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน Smileclub วันนี้เป็น เป็นวันที่ ต้องไปทำโชว์ให้กับ Hair World นะครับ เพราะว่าได้ตำแหน่ง Young Hair Stylist ตอนเย็นนี้ต้องไปทำโชว์ให้กับให้กับเขา กาแฟครับ หน้าปากซอยบ้าน ง่ายๆ จริงๆวันนี้ก็ยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องเรื่องงานวันนี้แหละครับ แต่ ตอนเช้านี่ก็ต้องคุยงานกันนิดหน่อย เพราะว่าร้านก็เปิดแล้ว แล้วก็ ต้องเตรียมของกันนิดหน่อย พี่เป็นคนเพชรบูรณ์ครับ มาเรียนที่กรุงเทพ แล้วก็เรียนไม่จบ ก็เลย ไปอยู่พัทยาเพื่อที่จะเรียนกศนนั่นแหละให้จบม หก แล้วก็ ค่อยมาเรียนต่ออะไรก็ว่าไป อยู่พัทยาไม่ได้ทำอะไรนะ เที่ยว ขับมอเตอร์ไซค์เล่นไปวันๆเราอยู่อยู่กับเพื่อน ช่วยเพื่อนทำงาน โชคดีที่ที่เพื่อน ที่เราอยู่ด้วยเนี่ย พ่อแม่เขาเลี้ยงแบบ ถ้าไม่ทำงานเขาก็ไม่ให้ตังค์ เราไปอยู่กับเขาเราก็ทำงานช่วยงาน ช่วยงานเขาเราก็เลยได้ตังค์มามาเหมือนกับ ใช้จ่ายดูแลตัวเองในตอนนั้น จุดเปลี่ยนของชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราชาไปหมดครึ่งตัวเนี่ยไปหาหมอหมอก็บอกเป็นโรคปลายประสาทอักเสบ ก็คือจะตีบ ก็ได้จะแตกก็ได้ก็คืออันตรายอันตรายพอสมควร นั่นแหละก็เป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราเข้าใจชีวิตว่าไม่มีใคร รักเราเท่าตัวเราเองหรอก ใกล้ถึงแล้วครับสิบโมง ก็ไม่เลทมาก เมื่อก่อนสิบปีที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีช่างที่เป็นผู้ชายแท้ๆสักเท่าไหร่ มันก็รู้สึกกดดันนิดนึง อย่างที่เพื่อนๆเคยบอกไว้ว่าเราเป็นเราเป็นเกย์หรือเปล่า เราเป็นตุ๊ดหรือเปล่า เราไปเรียนตัดผมอะไรเงี้ยงั้นตอนนั้นเราพูดตรงๆว่าเราไม่ได้อิงว่า เมืองไทยเขาคิดยังไงกับอาชีพตัดผมหรือว่าอะไรเงี้ย เราเราดูต่างประเทศเขาเขาเป็นกันก็ก็เขาก็เป็นผู้ชายจริงๆ เราก็คิดว่า ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไร คือตอนที่เรียนเนี่ยเราก็ยังเด็กอยู่ด้วยแหละ ยี่สิบกว่า สัก สักกรรไกรเลยที่คอ มันเป็นรอยสักที่เราทำเพื่อ ให้เรารู้ตัวว่าเราเราต้องทำอาชีพนี้ เหมือนกับว่าเวลามันติดอยู่ในตัวเราแล้วเนี่ยมันก็จะช่วย ให้เรามองเห็นตัวเราแหละว่า ว่าเรา ทำอะไรอยู่ อย่าไปเขวอย่าไปคิดทำอย่างอื่นในระหว่างที่ เรากำลังทำอยู่ มันก็ ก็เป็น รอย สักที่ไว้เตือนตัวเองนะตอนนั้นมากกว่า เฮ้ยมึงยังจะตามมาถ่าย เริ่มต้นปกติก็คือตามเลเวล <laughs> ก็คือร้านที่อยู่ข้างทาง ก็ต้องทำเพราะว่าเราตัดไม่เป็นอ่ะเพราะว่าเวลาเรียนมาเนี่ยกับเวลาตัดผมจริงๆเนี่ยมันคนละแบบเลย อีกด้านหนึ่งที่เราสนใจก็คือเรื่องของแฟชั่นเราก็ได้ไปรู้จักกับร้านรุ่นพี่คนหนึ่ง ชื่อร้านพี่แปะแบงคินมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราอีกจุดหนึ่งเลยนะเพราะว่า อาชีพที่เราทำงานอยู่เนี่ยมันมันควบคู่ไปกับแฟชั่นมันก็เลยได้พัฒนาตัวเองจากจุดนี้ด้วย พี่เขาก็ไปได้ที่ที่สวนลุมไนท์บาซ่าก็อย่างที่เราพูดกันแหละเป็นร้านเสื้อผ้าแล้วก็มีร้านตัดผมด้วยในนั้น ทำอยู่ประมาณหลายเดือนเลยแล้วก็พี่ไก่สมพรที่ลินเจ้าของร้าน The Lounge Hair Salon เนี่ยมาเห็น มาเห็นเราที่นั่น ที่สวนลุมก็เหมือนกับ สนใจสนใจอยากให้เรา ไปทำงานที่ The Lounge เพราะว่าเขากำลังจะเปิดร้านใหม่ที่เควิลเลจที่นั่นก็เป็นที่ที่ สอนอะไรเราอีกมากมายจนให้เรามีทุกวันนี้ คนที่ทำอาชีพช่างทำผมสุดท้ายแล้วทุกคนก็อยากมีร้านของตัวเองวันหนึ่งเราก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่ซื้อของสะสมที่เกี่ยวกับตัดผมบ้างนั่นก็เป็นจุด เริ่มต้นที่เริ่มสะสมของวินเทจที่เกี่ยวกับอาชีพของตัวเองพอมันมีบรรยากาศแบบ มีเก้าอี้ตัดผมมีไฟหมุนมีของสะสมที่เกี่ยวกับตัดผมเยอะขึ้นเนี่ย ความคิดเราก็เออเราอยากเราอยากเราอยากมีบรรยากาศแบบนี้ไว้ต้อนรับลูกค้า ไว้ต้อนรับคนที่เรา ที่มาตัดผมก็เลยเกิดเป็น Smile Club Thailand งาน Hair World วันนี้นะครับก็ได้รับมอบหมายให้ทำโชว์คอลเลกชันหนึ่งโชว์ ในตำแหน่งของ Young Hair Stylist ที่มี สามคนปีนี้เราก็ได้เป็นหนึ่งในสามเราก็เชื่อมั่นว่าเขาก็คง อยากให้มันเป็นโชว์ที่เป็นตัวเรามากที่สุดแหละ ในแบบนางแบบก็ ก็เป็นพี่น้องที่ รู้จักกันแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้ากับ สไตล์ที่เราคิดขึ้นมา ตอนนี้ก็ใกล้โชว์แล้วครับคอลเลกชันก็ เป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นคนเดินท้องถนนบนโลก ของอนาคตนะในสิ่งที่เราคิดไว้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่า คือจริงๆเราไม่ได้คิดฝันว่าเราจะทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยเราแค่ดีใจที่มีอาชีพ ที่เรารักมัน เราเจอมันเราเจอสิ่งที่ใช่แล้วก็เราก็ทำมันอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้อีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็ต้อง ขอบคุณเรื่องของ สังคมแหละสังคมสังคมที่มันบีบคั้น คนจากภายนอกที่คิดว่ามันไม่ได้น่าจะดีหมายความว่าคนที่มีแทททูคนที่มี ลายสักอยู่บนร่างกายที่ออกมาจากนอกร่างกาย คนเขาต้องตัดสินเราก่อนอยู่แล้วว่า ว่าเราเป็นคน เกเร ไม่มีหัวนอนปลายเท้าเนี่ยมันก็ยิ่งผลักดันให้เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อ ให้คนที่ ที่คิด กับสังคมแบบนี้ให้เขาเห็นว่าเราก็ เราก็ทำได้เรา แค่ไม่มีอะไรจะพูดนะตอนที่เขาเขาพูดกับเราเพราะว่า พูดไปก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ตัวเองดีขึ้นนอกจากจะทำ ทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆก็ต้องขอบคุณสังคมไทย สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเราเองว่า ว่าเราทำได้ได้ดีแค่ไหนแล้วก็ให้ให้คนอื่นเขาได้ได้ชื่นชมว่าถ้าตั้งใจจริงเนี่ยมันสามารถทำได้ถ้าเราไม่ท้อกับมันแล้วก็ตั้งใจทำมันจริงๆ และนี่คือหนึ่งวันของผมครับ